นี่ ถือว่าใช้ได้นะครับ หลังนี้
ตะกี้หนูก็ปล่อยปลาช่อนไปตัวนึงอะ
เออ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ FC ทุกท่านครับผม มาครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูลอบน้ำแห้งกันนี่ อยู่บนบกหมดแล้วนะครับ ลอบผมก็ไม่ได้มากู้สักหลายวันนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีปลาอะไรหรือเปล่า นู่นเห็นมีดิ้นอยู่นะ ดิ้นๆ อยู่นะครับ โอ้ ว่าจะย้ายตั้งแต่งวดที่แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ย้ายดู โอ้โห ดูครับ นี่อ่ะ <laughs> ครบเซตเลย มีทั้งปลานิล ปลาช่อน แล้วก็ปลากระสง ปลาบู่นะครับ แต่ปลาบู่ตัวเล็ก <laughs> หลายตัวเลยนะครับ หลังแรก ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อ หมานนะหลังนี้ มีอะไรหรือเปล่าเอ่ย ดูกันครับ หลังที่สอง โอ้ <laughs> นี่ครับ มีปลาตะกับ แล้วก็ปลากระสงนะครับ หลายตัวอยู่ นี่ ถือว่าใช้ได้นะครับ หลังนี้
ตะกี้หนูก็ปล่อยปลาช่อนไปตัวนึงอะ
เออ ดีเลย ปล่อยปลากันคนละตัว ชุดเล็กๆ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปทำเหยื่อเบ็ดลาว ไปครับ โอ้ย โอ้ย มีตัว โอ้โห ดู นี่ หลังนี้มีปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปลาหมอใหญ่อีกหนึ่งตัว แจ๋วครับ